ชาวกรุงเทพแล้วล่ะครับ ว่าเมืองหลวงของเราที่เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหลักๆ อย่างการจราจร ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม แถมด้วยปัญหาของค่าครองชีพ และที่อยู่อาศัยซึ่งแพงขึ้นทุกทีทุกที แม้แต่ชาวกรุงเทพยังต้องอดทนอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีชาวต่างจังหวัดมากมายที่ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพทำให้พื้นที่ในปัจจุบันของกรุงเทพนั้นแน่นขนาดไปหมดนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาชมกันนะครับว่าพื้นที่ใดบ้างในเขตกรุงเทพมหานครที่ถูกและแพงที่สุดครับ
ครับมาถึงช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับซึ่งหลังจากที่ชมกันแล้วเราก็จะได้ทราบกันสักทีนะครับว่าที่ดินที่คุณและใครๆอีกหลายๆคนอาศัยกันอยู่นั้นแถบใดที่มีราคาที่ดินที่ถูกและแพงกันขนาดไหน เรามาเริ่มจากราคาที่ดินที่แพงที่สุดของกรุงเทพกันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 10 บริเวณที่มีราคาที่ดินแพงเป็นอันดับ 10 ในเขตกรุงเทพก็คือที่ดินแถบเขตบึงกุ่มถนนลาดพร้าวครับ โดยพื้นที่ในเขตดังกล่าวส่วนใหญ่จะเป็นเขตที่อยู่อาศัยและอาคารพาณิชย์ซึ่งมีราคาของที่ดินตารางวาละ 160,000 บาทครับ อันดับที่ 9 บริเวณเขตห้วยขวางถนนรัชดาภิเษกมีราคาที่ดินประเมินราคาตารางวาละ 180,000 บาทซึ่งพื้นที่ในเขตนี้ถือได้ว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมของความบันเทิงและที่อยู่อาศัย อันดับที่ 8 เขตธนบุรีแถวถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน มีราคาที่ดินแพงเป็นอันดับที่ 8 ทีเดียวนะครับ โดยมีราคาของที่ดินสูงถึงตารางวาละ 200,000 บาทพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัย อันดับที่ 7 เขตราชเทวี บริเวณถนนราชปรารภ มีราคาที่ดินสูงถึงตารางวาละ 250,000 บาทโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ 6 เขตคลองเตยในบริเวณถนนสุขุมวิท 3 หรือซอยนานาเหนือแถบนี้มีราคาของที่ดินที่สูงมากจนติดอันดับที่ 6 ด้วยราคาที่ดินสูงถึงตารางวาละ 270,000 บาทและมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัยครับ อันดับที่ 5 เขตสาทรบริเวณแขวงทุ่งมหาเมฆถนนสาทรใต้ มีราคาที่ดินสูงจนติดอันดับเช่นเดียวกันนะครับ โดยมีราคาพื้นที่สูงถึงตารางวาละ 280,000 บาทและพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกับพื้นที่ราคาแพงๆในแถบอื่นครับ อันดับที่ 4 เขตป้อมปราบ บริเวณถนนเจริญกรุง มีราคาที่ดินสูงมากเป็นอันดับที่ 4 ด้วยราคาตารางวาละ 300,000 บาท ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาคารพาณิชย์ อันดับที่ 3 ครับสำหรับอันดับที่ 3 มีด้วยกัน 2 เขต ก็คือเขตปทุมวันและเขตพระนคร โดยในเขตปทุมวันนั้นจะเป็นพื้นที่บริเวณแขวงรองเมือง ถนนพระรามที่ 4 ส่วนในเขตพระนครจะเป็นพื้นที่บริเวณถนนไกรสิงห์ โดยมีราคาของที่ดินสูงถึงตารางวาละ 350,000 บาท และพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของอาคารพาณิชย์ครับ อันดับที่ 2 เขตสัมพันธวงศ์บริเวณแขวงจักรวรรดิถนนเยาวราช เป็นบริเวณที่มีที่ดินราคาสูงเป็นอันดับ 2 ของจังหวัดกรุงเทพ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารพาณิชย์ และเป็นแหล่งรวมของคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งราคาที่ดินในแถบนี้สูงถึงตารางวาละ 450,000 บาททีเดียวครับ อันดับที่ 1 ครับ และในตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ หลายคนคงพอทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเขตพื้นที่ไหน ก็จะเป็นที่ไหนไปได้ล่ะครับ นอกจากเขตบางรัก แขวงสีลม ถนนสีลม และถนนธนิยะแห่งนี้ ราคาที่ดินแถบนี้นะครับ สูงถึงตารางวาละ 500,000 บาท ก็เลยได้ครองตำแหน่งของอันดับที่ดินราคาแพงที่สุดของกรุงเทพไปครอง ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะถูกก่อสร้างเป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัย จึงยิ่งทำให้ราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ครับมาถึงตอนนี้เราก็ลองไปชม เขตพื้นที่ที่มีราคาที่ดินถูกที่สุดของกรุงเทพเรากันบ้างนะครับ อันดับที่ 10 เขตจอมทองบริเวณแขวงบางมด มีราคาที่ดินที่ถูกมากทีเดียวนะครับสำหรับเขตกรุงเทพ นั่นก็คือ ราคาตารางวาละ 3,000 บาท ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่อยู่อาศัย และยังคงมีที่ว่างหลงเหลืออยู่ อันดับที่ 9 เขตบางเขน บริเวณแขวงถนนสายไหม มีราคาที่ดินตารางวาละ 2,000 บาท โดยที่พื้นที่ส่วนใหญ่ยังว่างเปล่าอยู่ครับ อันดับที่ 8 เขตภาษีเจริญ บริเวณแขวงบางไผ่และบางแวก มีราคาที่ดินที่ถูกมากคือตารางวาละ 1,500 บาท พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ว่างเปล่า อันดับที่ 7 เขตตลิ่งชัน บริเวณแขวงฉิมพลี มีราคาที่ดินตารางวาละ 1,400 บาท ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์และที่อยู่อาศัย อันดับที่ 6 เขตประเวศ ในบริเวณแขวงประเวศ มีราคาที่ดินตารางวาละ 1,250 บาท โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นที่ดินว่างเปล่า อันดับที่ 5 เขตหนองแขม บริเวณหนองค้างพลู แขวงหนองแขม และแขวงหลักสอง มีราคาที่ดินตารางวาละ 1,000 บาท โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงว่างเปล่าอยู่ อันดับที่ 4 เขตดอนเมืองบริเวณแขวงสีกัน มีราคาที่ดินที่ประเมินไว้ถูกมาก คือตารางวาละ 960 บาท ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ยังว่างเปล่าอยู่ อันดับที่ 3 เขตบางขุนเทียน บริเวณแขวงท่าข้าม มีราคาที่ดินตารางวาละ 600 บาท โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ยังว่างเปล่า และบางส่วนก็มีที่อยู่อาศัยบ้าง อันดับที่ 2 เขตหนองจอก บริเวณแขวงกระพุ่มราย มีราคาที่ดินโดยประเมินตารางวาละ 500 บาท โดยมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม อันดับที่ 1 ครับ และพื้นที่ที่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่ที่มีราคาที่ดินที่ถูกที่สุดในจังหวัดกรุงเทพ ก็อยู่ที่บริเวณเขตลาดกระบัง แขวงลำประทิว โดยมีราคาที่ดินในแถบนั้นตารางวาละ 400 บาท ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ในแถบนี้ยังคงเป็นพื้นที่เกษตรกรรม และที่อยู่อาศัยของคนในแถบนั้นอยู่